รับยาช่องแปดค่ะ เธอตัดเลย
ปีดฟาดมากเลยอะไรก็ไม่รู้โป๊ะปังอยู่ดีๆโป๊ะปัง
เพลงอะไรวะเนี่ย มายีนเอวยืดนะคะ ป้ายกระทิงชมพู ต่อเลยเมื่อกี้เป็นงานผ้ารอบนี้เป็นงานยีนนะจ๊ะ มาพี่เจนมอง มา ลงพร้อมกันเลย รุ่นนี้ลง ยี่สิบเจ็ดลูก
ปากทุกวะจะจามแล้วเนี่ย
ใครผัดอะไรวะ
แต่สมองเลย
ยีนเอวยืดสาวอวบนะคะ ป้ายกระทิงชมพู พี่จ๋า สองพันเก้าร้อย บาท ลงสดๆ ใหม่ๆ เหมือนกันเลยนะคะ เนี่ยโอ้โห เห็นหน้างานดี งานดีสีเข้ม สองพันเก้าร้อย บาท รีวิวส่งฟรีนะคะ นี่ ดูดิ มีทุกแบบทุกทรงทุกขาเลยพี่จ๋า ราคาเดิม สองพันเก้าร้อย บาท พี่ๆเอาไปรีดนิดนึงนะ กระสอบ สี่สิบห้า กิโล หนึ่งร้อย ตัวบวกลบนะคะ ต้นทุนค่อนข้างต่ำ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากอะทุกคนดูเอวดิ
คลองนี่ไงสะพานเนี่ย ไม่ขับรถผ่านเห็นคลองเอ้ยก็เลยขับเข้ามา เข้ามาดูของที่นี่แหละ
ไป
นี่
โอ้ยดูดิ
มันออนอยู่ข้าง
สามแปดได้ตัวนี้ใครชอบ อวบอวบอึมอึม
มันลอยมันลอยอยู่ข้างข้างข้างนี่ไง
ดู ใครชอบไซส์ใหญ่ๆนะคะ เล่นรุ่นนี้ได้เลย ไซส์เริ่มต้นให้สามสิบ ถึงสี่สิบ เอวธรรมดาไม่มีพี่ซัมเมอร์มันจะมีรุ่นป้ายแดงอ่ะ มันเป็นธรรมดาถึงอวบอวบนะคะ ไม่ใหญ่เท่านี้นะ ดูเอวดิ เอวแบบยางดีปะล่ะ โอ้โห
สีเข้ม
อืม ดูรุ่นนี้
อ่ะ
เอ้ย ดูตัวนี้
ยังไม่พร้อมเหรอ
เอวสี่สิบได้นี่
แฟนกล้อง ทีเฮ้ย
เออวันไหนกันนะจะแอบ
ยิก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  ไม่เอาแบบสิงกระสอบแบบมันก่อนไม่เอานะกลัว
สิงกระสอบเลยเหรอ
ภาพติดภาพติดตาเลยนั่นน่ะ ก็รูปนั้นไง รูปที่ถ่ายลงกลุ่มมาไงเออสิงกระสอบอยู่นะ
อ๋อ อ๋ อ
กล้อง กล้องอะไรก็ไม่รู้ถ่าย
กล้องอะไรเอา
คนสวยออกมาไม่สวย
ดูดิ เอวสามสิบ
กล้องไม่ดี
ถ่ายคนสวยออกมา
มีรุ่นป้ายแดงไหมมีค่ะพี่พี่ซัมเมอร์อยากดูรีวิวทักมาเลย
ไม่เอาหมด หมดเหรอแค่นี้ไม่เพียงว่ามีของ
เอวยืด
ไหน เขาบอกว่าเอวธรรมดามีเอวธรรมดาไหมไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอวธรรมดาเป็นเอวกระดุมเหรอพี่ซัมเมอร์
เอวธรรมดา
ถ้าเอวกระดุมอะคะไซส์อะ มีรีวิวเสื้อยีนบางไหมมีจ้ารีวิวยีนบาง มีทุกทรงเลยอ่ะพี่ๆเอาไปรีดนิดนึงนะกลิบเลยนี่ สีเข้มเลยตัวนี้ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยส่งให้ฟรีนะคะ นี่ ดูเอวแบบเอวเด้งดีมาก
เสียดายไม่ใช่ทาง <laughs> มันหมดพี่ซัมเมอร์
เพิ่งลงใหม่เลยเนี่ยตัวเนี้ย ใครจะรับรีบพิมพ์มาเลย
เอวเอวธรรมดาป้ายแดงอ่ะหมด
เจนนิเฟอร์
สวยจัง
ใครโจมตีหมู่บ้านนางวะนี่
ไอ้มุกไง
หนูไม่เคยเล่นเกมพวกนี้เล่นไม่เป็น
ระวังบินมาไทยนะไอ้มุกโจมตีบ้านหมู
เล่นไม่เป็นเลยเกมเนี่ย
มุก จัดดิ
หัวไม่ไปอ่ะ
ยกซ้ายยกขวาไง
หัวไม่ไปทางแบบคอมพิวเตอร์
เดี๋ยว
เล่นไม่เป็น
เปลี่ยนในมือถือที่ไอ้เบนซ์มันหมุนไอ้นั่นน่ะหมุนวันก่อนอ่ะหมุนอะไรวะ
ค่ะ
โอ้โห
จ้ะ มีค่ะพี่เพิ่งลง สองพันเก้า
โอ้
ป้ายแพนด้าเหรอคะ ป้ายแพน เอวยืดรุ่นไหนคะพี่เอวยืดล้วนทั้งกระสอบเหรอหรือว่าเอวยืด ยู เอส เอวยืดสี่ห้าส่วนเอวยืด ยู เอส ป้ายแพนด้าหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว นี่เนสแพนด้าหมดแล้ว
ยีนยีนเอวยืดเราเราไม่มีแพนด้าสองพันห้านะคะเอยีนเอวยืดจะสองพันเก้า ใหม่มาก
รอเอวธรรมดาป้ายแดงได้เลยพี่ซัมเมอร์เสื้อยีนบางมีพี่
ประมาณร้อยตัวบอก
พี่ชนการเสื้อยีนบางหญิงมีค่ะถ้าพี่จะดูรีวิวพี่ทัก inbox แล้วบอกว่า
พี่แคปหน้าจอส่งมาเลย
ขอดูรีวิวเสื้อยีนบางหญิงนะคะเดี๋ยวแอดมินส่งให้ดูค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่อยากแคปหน้าจอ
เรารีวิวตลอด เลยนะคะเสื้อยีนบาง
แคปหน้าจอว่าพี่อยากจะเอางานอะไร เนี่ยเรารีวิวยีนเอวยืดอยู่นะพี่เข้ามาดูได้เลยเนี่ยกำลังไลฟ์อยู่ ถ้าชอบพี่เอากระสอบนี้เราจะส่งให้ฟรีเลย จ้าสวัสดีค่ะ
เสื้อยีนบางหญิง
เนี่ยผ้าค่อนข้างใหม่เลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้แค่สิบเปอร์เซ็นต์พอนะคะ
ค่ะ
โอ้ยตัวนี้อย่างเข้มอ่ะคุณขาดูดิ
ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม มีแบรนด์เบาๆ
เอช แอนด์ เอ็ม ก็มี ใครอยากดูรีวิวอย่างอื่นน่ะใครอยากดูรีวิวอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเนี้ยทัก
เนี่ยน่าจะใส่ได้ตัวนี้
inbox นะคะแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ดู
นี่อย่างสวยอ่ะ คุณขา
เอช แอนด์ เอ็ม อ่า เอช แอนด์ เอ็ม อีกตัว
กริบตัวนี้เป็นทรงบอยเอวยังยืดนะ ทุกคนไปแยกทรงได้อีกนะคะ
แล้วไม่ใช่ปล่อยหลุดเข้าหัวไอเลนะ
เร็วลูกเล็กนะพี่ ลูกเพิ่งคลอด
ป้องสลบไปเลย
ลูกผมเพิ่งคลอดนะพี่
สวัสดี อืม
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
น่าจะเอาดูคนแสดงมิวสิกเลยนะเก็บทรงไม่อยู่นะ เก็บทรงไม่อยู่ไอ้พวก
โอ้ยน่ารัก
เออไล่มุก
<laughs> น่ารักมากเลยเดี๋ยวดิ อุ้ยสวยอะตอนนั้นน่ะ
คนบ้าเลยพี่เจ แค่ฮอร์โมนเปลี่ยน
นี่เฮ้ยสวย สวยอะ เออดิ ใครรับลูกนี้นะคะส่งฟรีไปเลย
นี่เหรอ ร้านนี้
เข็มก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยเขายกเปล่า
อืม มาให้พี่เจนเปลี่ยนชุดให้แฟน
พี่เจก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องถนัดเรื่องถอด
ไม่ค่อยถอด พี่เจนถอดไม่ค่อยเป็น
ไม่ถนัด ไม่ค่อยถนัดเรื่องถอด
โอ้โห อย่างเข้ม อย่างเข้ม กระสอบ สี่สิบห้า โลค่ะพี่ ร้อยตัวบวกลบนะคะ โอ้โห ดูความใหม่สติ๊กเกอร์ดิ โอ้โห ดูดิ เผ็ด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 อะรีวิวส่งให้ฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ
พี่ช่วยเขายกกางเกงฝั่งนู้นเลย
ไม่เห็นสวยเลย ถ้าสู้หนูไม่ได้ไม่ต้องไปมองเลยนะพี่เจ
โอ้ทางร้านก็มีแต่ผู้ชายอ่ะ <laughs> พี่มองใคร
ถ้าความสวยสู้หนูไม่ได้
โอ้พี่เห็นอย่างนี้ก็สวยหมดอ่ะ
โอ้ย ดู ดึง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 
ถ้าพี่หนูหน้าตาสู้หนูไม่ได้ไป
ต้องเอาเหรอ
ก็ไปเอามา ต้องให้สวยกว่าหนูได้
อย่าให้พี่เขาพูดทำร้ายจิตใจไปมากกว่านี้เลยพี่
พี่เจ
อะไร
พี่เจคือรักพี่หนูสวยกว่าหนูสวยกว่าหนู สวยกว่าหนู
นี่ ตัวนี้เป็นทรงขาปล่อยนะคะ เมื่อกี้เป็นทรงแบบออกเดบเดบนิดนึงนี่ ดูดิใหม่แบบสติกเกอร์ยังอยู่อ่ะ ทุกคน แคปหน้าจอเลยค่ะ อ่า มาดูต่อ
ใส่แล้วก็สวยแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ สวยเหมือนคนขายเลยอ่ะ
ใส่แล้วสวยมาก ยางก็ดีเหมือนเดิม
นี่ เข้มปื๊ด รับรีวิวได้เลยค่ะ
ดูเด็ก
พี่อนงจ๋า ส่งให้ฟรีนะคะ
สวย
รีวิว
สวยจัด พี่คิดดูว่าซื้อกางเกงยีนตัวละยี่สิบกว่าบาทได้ไงอ่ะดูดิ ขายาวอีกต่างหาก
เออ แล้วผ้าดีนะ
อืม
เกรดดีนะคะ รุ่นนี้เกรดดีนะคะพี่ พี่คำ ไม่ใช่พี่คำแพง พี่ดวงแข สี่สิบห้า โล หนึ่งร้อยตัวบวกลบค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม รุ่นนี้ขายดีมาก เพิ่งลงเมื่อวานแล้วก็รีบรีวิวเลยนะคะ เผื่อลูกค้าจะได้เอาไปแบบเตรียมรีดขายกันเนาะ
ตัวนี้เดฟ มีทั้งเดฟมีกระบอกมีทรงบอยมันจะค้าทรงมานะคะสวยๆเลย
ครบแล้ว นี่ ใครขายคนอวบคนอ้วนอ่ะพี่ลดเลยนะ พี่บุญหลายรีวิวรับไม่ทันแล้วค่ะ พี่อนงรับก่อนนะคะ พี่บุญหลายรับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ ป้ายเดียวกันบริษัทเดียวกันงานจะออกเหมือนกัน พรุ่งนี้ล้างรถหน่อยก็ดีนะเนี่ยดูดิ เหมือน เหมือนไปลง
โคนมาเลยอ่ะ
เพลงนี้เปิดให้อีกดิ
จะเลิกกับมัน พรุ่งนี้กูจะเลิกกับมัน
เอช แอนด์ เอ็ม
จะเลิกกับมัน ไม่เอาละเสียง เสียงดังใส่กูวันนี้สองครั้งละ
ตกใจใช่ไหมอ่อนไหว
ชอบ
ไปมา
เจไม่เข้าใจหรอกว่าหนูเป็นคน
ใคร
ขวัญอ่อน
รับนะคะพี่จ๋าแคปหน้าจอสั่งเลยป้ายนี้ลงใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากใครขายงานอวบๆนะคะจัดไปไม่มีผิดหวังแน่นอนจ้ะ